ที่คุณเทศเรียกผมมาพบ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม้แกะสลักนั่นน่ะอยู่บ้านหมอตินใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
ทำลายไม้แกะสลักซะ
ทำลายไม้แกะสลักเหรอครับ
ใช่ ทำลายไม้แกะสลักนั่นซะไม่งั้นจะมีสิ่งเลวร้ายน่ะเกิดขึ้น
สัมผัสบางอย่างที่บ้านหลังนั้นได้ใช่ไหมแทน
ใช่ แทนสัมผัสได้ แต่ แทนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
สัมผัสแรงเหลือเกิน แทนแพม มีอะไรเหรอ คือ เรากับแทนสัมผัสบางอย่างในที่บ้านหลังนั้นน่ะ บ้านหมอติน
ถ้าหมอตินไม่ทำลายไม้แกะสลักนั่นเทียจะทำเอง
คุณเทียด
ไม้แกะสลักนั่นอยู่ไหน
ข้าอยู่นี่ ไม่ต้องไปทำลายนิมิตกายหยาบของข้า ตอนนี้ข้าอยู่ที่นี่แล้ว ทำลายข้าสิเอลวิน ทำลายข้าซะ ไม่ใช่นั้น ข้านี่แหละจะทำลายเจ้า ทำลายข้า
หม่อมจะไม่ทำร้ายพระองค์แล้วไหมคะหม่อมจะมีแต่พระองค์โดยตลอดคือความจงรักภักดีหม่อมจะไม่อยากเห็นพระองค์อะต่างเวรต่างกรรมไม่ว่ากับใครทั้งนั้นแล้วไหมคะ
เลิกห้ามได้แล้ว ต่อไปนี้ ข้าจะไม่สนใจใครทั้งนั้น ในเมื่อไม่มีใครช่วยข้า ข้านี่ จะล้างมลทินให้ตัวข้าเอง และถ้าใครขัดขวาง มันจะต้องเจอแบบนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณหญิงมิตรพยู ปล่อยคุณเพียร
คุณทวด
ปล่อยคุณเพียรเดี๋ยวนี้นะ ผมบอกให้ปล่อยไง บอกให้หยุด
หมอติน
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก